สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่นะครับ เป็นรุ่น บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ รถขนาด ยี่สิบเอ็ด แรง ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ รถเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆทั้งคันนะครับ รถยังไม่เคยแกะนะครับ สีล้อหน้า พวกลูกหมากอะไรพวกนี้ของเดิมนะครับ ยางหน้ายางหลัง เป็นยางเดิมติดรถนะครับ เบาะเดิม ซุ้มล้อซ้ายขวา คือทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับ รถก็ยังใช้งานน้อย เจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวส่องดูใกล้ๆนะครับ ตัวเลขไม่ชัดนะครับ แต่ เจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับ คันนี้รถพื้นฐานดีนะครับ มาสภาพเดิมๆ เครื่องเกียร์อะไรพวกนี้นะครับ ปกตินะครับ ท้ายเดิมนะครับ พวกซีลล้ออะไรพวกนี้นะครับ ยังไม่เคยมีเปลี่ยนนะครับ ไฟทงไฟท้ายก็คือเดิมๆนะครับ ไม่มีแตก รถสวยนะครับ ใช้งานไม่เยอะ เนี่ย เครื่องเดิมทั้งหมดเลยนะครับ พวกซีลล้อหน้าอะไรพวกนี้ไม่มีเปลี่ยน ไม่ ไม่ ไม่เคยมีเปลี่ยนนะครับ เอ่อ มันก็จะมีลูกหมากคันส่งหน้านะครับ ที่ว่าหลวม แต่เดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็พวก เอ่อ น้ำมันเครื่องหรือว่ากรองอะไรต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวที่ร้านจัดการเปลี่ยนให้นะครับ คันนี้มี เอ่อ เครื่องตัดหญ้านะครับ เป็นของ LCS นะครับ ของใหม่เลยนะครับ ให้ไปติดรถ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ เล่มทะเบียนพร้อม เครื่องยนต์ดี สตาร์ทติดง่ายนะครับ ระบบบังคับเลี้ยวซ้ายขวาปกติ ระบบเกียร์ปกตินะครับ ใช้งานได้ทุกเกียร์นะครับ น้ำหนักคลัตช์เบรกก็ปกติครับถ้าเกิดลูกค้าต้องการหารถเล็กๆนะครับ ไว้ใช้งานตัดหญ้าหรือว่าลากอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ก็เป็นตัวเริ่มต้นนะครับของ เอ่อ รถคูโบต้านะครับ รถเล็ก ยี่สิบเอ็ด แรง ถ้าสนใจนะครับ เบอร์โทร ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ หรือ ศูนย์เก้าเก้า สี่เก้าสี่ ห้าสามห้าหนึ่ง โทรมาได้เลยครับผม มาทดลองขับที่ร้านได้ทุกวันนะครับ ครับ สวัสดีครับ